โยสวัสดีครับ นินจาทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยเดวิดคังโคกวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 วันนี้ก็จะมาเล่น โหมดต่อสู้อิสระนั่นเองนี่ เมื่อวานเราเล่นตัวอะไรวะ <coughs> ครูไกนะ อาจารย์คิ้วเหลี่ยมนั่นเอง <coughs> วันนี้ผมก็ไม่รู้จะมาเล่นตัวอะไร <coughs> เมื่อวานอาจจะบอกไปแล้วหรือว่าลืมไปแล้ววะ <coughs> บอกว่าอาจจะเล่นตัวไหนนะ วันนี้ผมก็จะเล่นตามที่ตัวเองชอบกันแล้วกัน เอาหมดแค่นี้เอง คู่ต่อสู้ก็ปรับระดับยาก ยากมากนะครับ เอาสู้กับใครดีวะ มีผมจะเป็นตัวไหนสู้กับใครดี กูละ ผมรู้ละ นี่เลย มิฟูเนะ นี่เลย วิถีซามูไร นี่เลย ขนาดเรื่องในนารูโตะยุคนินจายังมีซามูไรอยู่นะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ สู้กับใครเดี๋ยว ตอนนั้นอะไรนะ ฮันโซใช่ไหมล่ะตอนนั้นเราเล่นฮันโซ รอบนี้เราจะเล่นฮัน รอบนี้เราจะเล่นมิฟูเนะสู้กับฮันโซ สลับกันไปสลับกันมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวะ ส่วนด่านนี่ เอาแบบไหนดี เดี๋ยวก่อน ก่อนจะอันนี้ คิดว่าแสงแค่นี้น่าจะพอแล้วนะปะ เดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลย เอาด่านไหนดีวะ ด่านมืดๆนี่จะอันนี้เปล่า สนามรบที่ถูกทำลาย เอาดี หรือเปล่า หรือไม่เอาวะ มิติเวลา อยากได้มิติเวลามาสู้กันเลย มิติเวลาที่ของคาคาชิกับไอ้นั่นอะ โอบิโตะสู้กันนะ มา เซนโตไคชิจังหวะนี้มา ไวเท่ากำลังดีอะจังหวะนี้ปั๊บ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  โดนเปล่าวะ เอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โห ตัวกระป๋อมเอาเสกออกมาเลยเหรอ ลืมไปอะมันมีตัวกระป๋อมด้วย ไอ้เชี่ย นี่ชักดาบเก็บฝักทุก อย่างเท่เลย โดนเปล่าวะ โดนจังหวะนี้มา โย ซุ่ม นี่ โอ้โห เกมนี้ผมว่ามันแบบว่าใส่ใจแบบว่าเด็กๆด้วยนะ เวลาไอ้พวกอะไรนะ ไอ้อะไรนะ พวกตระกูลอุจิวะเวลาเขาใช้อะไรนะ เทวีสุริยานะพี่ชม มันจะแบบว่าเลือดเวลาเลือดออกมาจากตามันไม่เป็นสีแดงนะ มันจะเป็นสีดำ คุยไปด้วยเล่นไปด้วยนี่แม่ง อย่างว่าลำบากลำบน ลำบากลำโบกูเลยแซ่บ เฮ้ย <coughs> โอ้โห เจอยันระเบิดเลยพี่ มึงจะตึงไปถึงไหนวะเนี่ย จังหวะนี้โดนสักทีโดนเปล่าเนี่ย โอ้โห เล่นไปด้วยคุยไปด้วยอย่างว่านะเดี๋ยว ว้าไอเหมียวมึงอยู่ดีๆลูก มาจังหวะนี้อ้อมฟันนะจังหวะนี้มันหลบเก่งว่ะเฮ้ย มึงหลบเก่งชี้เฮียอะไรจังหวะนี้มาเออมีจักระด้วยเหรอ พยายามโอ้ มาจังหวะนี้โดนปุ้ม เรียบร้อยจังหวะนี้ <coughs> เพราะว่าสแต็กมันไม่มีแล้วไง โดนเปล่าวะ โดนรู้ผลทันทีโอเคนะ ผมว่ามันเสียสมาธิตอนที่คุยเล่นกับ เมื่อกี้ที่คุยกับท่านผู้ชมเนี่ยนะ <laughs> ถึงจะไม่มีคนดูก็ <laughs> พูดไปงั้นๆแหละจังหวะนี้มา โอ้โหฟัน ให้มันได้อย่างนี้สิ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 จังหวะนี้ปุ้ม เป็นไงสุดยอดจริงๆน่าหลบเก่งว่ะเฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะนี่มันคืออะไรวะ ทำให้แบบว่าอะไรวะ ส้นตีนหนักขึ้นหรือเปล่า จังหวะนี้ มาโดนจริงๆคะแนนโดนเต็มๆเรียบร้อยอันติรอบนี้อันติใช้ของมิฟูเนะได้คุ้มมากเลย สวยสวยตูมนะ สวยสวย โอ้โหร้ายกาจร้ายกาจ มา จังหวะนี้ คือจริงแล้วมันมีหลายท่านะแต่แค่อยากจะเล่นท่านี้ท่าเดียวไอ้เหี้ยจะกะมันจะเนี้ย อ่ะ นี่โอ้โหไอ้เหี้ยสแต็กหลบกูหมดแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวลองระเบิดพลังนี้มันจะเป็นยังไงวะ มาศึกตัดสินระเบิดพลังโกจังหวะนี้ เป็นไงเป็นไง โอ้โห มาจังหวะนี้ เป็นไงโดนเปล่าโอ้โหรู้ผลเลยเรียบร้อยนะฮะ เส้นใยแดงผ่าแปดนั่นเองเลือด เกือบนิดเดียว นะฮะรอบนี้ก็คงไม่ได้ S หรอกได้ B ได้ C นะไม่ B ก็ C นะฮะ นะ ก็เล่นไอตัวนี้นี่แหละแล้วก็ไปสู้กับตัวอื่นนะวันนี้เล่นแค่ <coughs> สองแมตช์นะ แมตช์แรกก็จะเป็นสู้กับอะไรนะ ฮันโซใช่ไหมล่ะ แมตช์ที่2สู้กับใครดี เอาแบบไอ้พวกโจมตีในระยะไกลเลยอะให้สู้กับโหมดเซียนเลยมาโหมดเซียน นารูโตะใช่ไหมล่ะเก่งไม่ใช่เหรอ สู้กับตัวละครระดับยากๆนะมันก็ไม่ได้ยากแต่อันติมัน อยู่ในระยะไกลที่แบบว่า กระสุนมันกว้างไงในระยะกว้างในระยะกว้าง นะโอกาสที่จะโดน เรานี้ก็สูง เอาเล่นด่านไหนดีวะ นี่ว่ะ มาเริ่มกันเลย มิฟูเนะกับอุซึมากินาโตะร่างหมดเซียนนี่ มา โอ้โหให้มันได้งี้สินารูโตะ อิชิม เท่จริงๆนะชักดาบมานี่เท่ด้วย มาดิ โอ้โหแม่งไม่โดนว่ะ สแต็กกูจะหมดแล้วเนี่ย เป็นไงดาบยืดได้นะ มาจังหวะนี้ มาจังหวะนี้เร็วๆ จะตีคอมโบขึ้นฟ้าแล้ว อันนี้ป๊อปโอ้โห เฮ้ยจักระมันอันนี้แล้ว อันติมาโดน ทันทีแล้วจังหวะนี้ โอ้โหแม่ง อันติมันดีเลยว่ะมันช้ามากว่ะ ถ้าเป็นคาคาชิอาจารย์คาคาชินี่ไม่เหลือเนี่ย โอ้โหโดนเต็มๆเลยกู กูยังไม่ได้ใช้อันติเลยมันใช้กันละเชี่ยไม่ได้งี้สิ เยอะเลยจังหวะเอ้ย มาได้ใช้อันติสักที โอ้โหไม่ได้ใช้ว่ะ โดนละ โดนสักทีขอโดนทีเรียบร้อยโดนสักที จะตายนี่ก็คงไม่ยากนะก็คงไม่ง่ายด้วย เลือดมีตั้งเยอะ เต็มคาราเบลเลยมึงจังหวะ โอ้โห ให้มันได้งี้สิ มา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 ฟัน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 ไอ้ยอย่าเพิ่งตาย <coughs> ตายก่อนก็อย่างนี้แหละนะ ตายก่อนก็อย่างนี้เฮ้ยเฮียเล่นกูดีนักไอ้เฮีย โอ้โหเอ้ยนี่มันเพิ่งแมตช์2แล้วเนี่ยผมจะมาแพ้ตอนนี้ไม่ได้นะ มาแพ้ตอนนี้ไม่ได้แล้วเร็วๆหลบเก่งที่เฮียเลยนะโตสแต็กมึงหมดแล้วสมน้ำเน่านะ เหมือนมันอ่อนให้เราด้วยยกที่2เนี่ย ยกนี้มันคงไม่เอายกนี้มันคงเอาจริงแน่นอน เป็นไง โอ้โหแม่งไม่โดนอีกอะไรวะ อิชิม เท่ดีเท่ดีชัก อ่ะเอาดิเอาดิใครไวกว่ากันนะเอาดิ แต่ โอ้โหไอ้เชี่ย ของคาคาชินี่ตอนอะไรนะคาถาเคี้ยวล่าสังหารผมว่าไวกว่านะ ไวกว่าไอ้เจ้ามิฟูเนะไวกว่านารุโตะอีก อ่ะ อ่ะโดนเปล่าวะ อ๋อมันตอนฟันมันต้องใช้ในระยะใกล้เหรอวะเอาดิ สแต็กนั้นก็มีพร้อมกันอ่ะ ถ้าเท่ากันพอดี มาระเบิดพลังสักที โอ้โหยังไม่ได้เลยอ๋อยังมีเลือดเขียวอยู่ใช่ป่ะน่ะ คงจะใช่นะ มา เอาละ ให้มันได้งี้สิให้มันได้งี้สิ มาจังหวะนี้อ่ะ โดนสักทีโอเคโดนอยู่ครับโอ้โหสแต็กมันหมดละก็เลยโดนน่ะ ปกติแล้วมันจะไม่ให้เราใช้อันติโดนหรอกนะ เรียบร้อยยังไม่ตายเอาว่ะ ระเบิดพลังได้ละจังหวะนี้มา เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นารูโตะ เอ๊สู้กับเก้าสู้กับเท่าไหร่กี่หางวะเนี่ย8หางใช่ไหม มึงหลบของกูได้ทุกนัดเลยเหรอวะไอ้เหี้ยต่อยมึงไม่รู้สึกว่าต่อยมึงไม่โดนเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ โอ้โหแพ้เลยซาดนะก็มีประมาณเท่านี้นะ การเล่นนะครับแพ้บ้างชนะบ้างไอ้เหี้ยนะ ก็ทำไงได้ฝีมือมันเท่านี้แล้วไปเจอกันใหม่นะชาวเกมนารูโตะนะ เล่นมาประมาณนี้ก็ได้เท่านี้ <laughs> นะคงต้องพัฒนาฝีมืออีกแล้วนะครับ คราวหน้าอาจจะมาแก้มือสู้กับนารูโตะแต่จะไม่ใช้ไอตัวมิฟูเนะละ นะแล้วเจอกันใหม่ชาวนินจาถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกมาได้ผมก็จะเล่นให้ นะช่วงนี้ก็ติดนารูโตะหนึบหนับนะ บ๊ายบายนะคะ